ดูดวงชาวราศีตุลดวงนี้จะมีความสุขมากครับเงินทองจะไหลมาเข้ามาเทมาเข้ามาสู่ตัวท่านในโชคชะตา นะผมสิ่งต่างๆมันตกตำแหน่งดวงชะตาท่านแล้วดวงชะตาท่านตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งสีไม้เท้านะผมลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นถ้ามีปัญหาอยู่นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าหมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางปราบมารหรือเหรียญแก้กรรมเขาเรียกกันอย่างนี้นะผมพระปางสะดุ้งมารนะผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าเป็นเหรียญเก่านะครับหมอซันจะหยิบสุ่มให้นะ นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะผมตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ก็แปลว่ามีความสุขทางด้านเรื่องการงานการเงินเดี๋ยวจะเข้ามาเดี๋ยวจะประเดประดังเข้ามาเดี๋ยวจะสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ท่านต้องตั้งมั่นใช้ชีวิตให้มีความสุขก่อนไม่ใช่หน้าเศร้า สร้อยหงอยเหงามันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรเพราะฉะนั้น The Sun อ่ะไม่ใช่ Eight of Pentacles จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาแสงสว่างแสงโมจันทราเข้ามาสู่ตัวท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งตัวท่านเดี๋ยวจะได้ดีเดี๋ยวจะเฮงเดี๋ยวจะรวยเดี๋ยวจะปังเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์สังเกตในโชคชะตาของท่านเองว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งแบบไหนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะผมในโชคชะตาท่านจะได้เจอ partner ที่ดีเจอคนที่ใช่เจอเพื่อนเก่าในสมัยเด็กนะเจอคนที่ดีเข้ามาในโชคชะตาเข้ามาสนับสนุนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์เข้ามาสนับสนุนทางด้านเรื่องการงานการเงินความรักจะประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านตกตำแหน่งหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผัน Wheel of Fortune บังเกิดขึ้น นะผมหมุนไปทางด้านนะครับเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นในโชคชะตาถ้าท่านดีอยู่แล้วต้องระวัง นะผมแต่ถ้าท่านไม่ดีมันจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีแต่ว่าถ้าดีอยู่แล้วให้ประคับประคองไปทางด้านดีให้ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาไปสิ่งที่ใช่ขอทำนายว่าดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะผมท่านใดอยากจะดูดวงหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทนะครับผมไม่ใช่เปิดใบเดียวนะจ๊ะเปิดเป็นสูตรเลยนะครับเป็นสูตรของหมอซันดูดวงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับคำถามของท่าน นะครับสองร้อยบาทส่งคลิปให้นะครับเป็นคลิปนะแล้วผมถ้าท่านไม่มีคำถามนะครับทักไลน์มาก็ได้นะผมดูดวงโดยรวมนะครับสี่นาทีนะครับสี่นาทีวันเดือนปีเกิดนะครับการงานการเงินความรักนะครับสี่นาทีสี่ร้อยบาทนะครับผมเป็นคลิปส่งให้นะครับผมนะครับด้วยบุญกุศลวาสนานะครับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาสวัสดีครับ